ฮัลโหลฮัลโหลเช็ดเช็ด test ฮัลโหล เอานี้ขออนุญาต test ระบบเสียงก่อนนะสักหนึ่งคลิป สักหนึ่งตาสักหนึ่งตาโชว์กาก่อนสักหนึ่งตา โอ้พอดีว่าผมอัดคลิปใกล้ถนนงานแล้วไม่มีห้องเงียบๆ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเข้าไมค์หรือเปล่า ผมอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์เลยนะทุกคน เราไปลอง test อันนี้แล้วกัน เป็นไงทุกคนสบายดีกันหรือเปล่า ขออภัยที่ห่างหายกันไปนาน ตอนนี้มีเน็ตลงละ มีไฟฟ้าละ แม่เขาจัดการให้เรียบร้อย งั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน งอ ผมเลยไม่รู้ว่าจะเอาอันนี้ไปไว้ตรงไหนเลย ไม่ซื้อหรอกซื้อทำไมเปลือง คนเก่งเขาไม่ต้องใช้หรอก ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าใหม่หรือเปล่า ผมนี่ต้องแพ้ก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาแน่เลยไว้ เสียงมันจะโอเคไหมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ออกมาเด้ออกมาเด้อออกมาเด้ บุกเดี่ยวเลยนะเนี่ย รู้จักไหมดับเครื่องชนน่ะ ฝั่งนู้นแล้วสองตัวยังไม่ล้ม ไหนอะ เสียงมันยิงอยู่ตรงไหนวะ แต่แต่แต่แตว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 แนว แตวแนวแนว โอ้ยลุมเบอร์สี่อ่ะมันลุมเบอร์สี่อ่ะ เอ้าแม่งวาบ งอ ไม่ธรรมดา เกมแรกก็ชนะไปนะครับทุกคน เกมที่สอง เอาเป็นแมปนี้ เป็นฟาร์มาสแล้วกันเนาะ เล่นง่ายหน่อย ผมชอบเล่นฟาร์มาสนะชอบตรงมันยิงแล้วเหมือนแบบมันรัวดิ แต่งตัวอย่างเท่ยัดเค skin ปืนก็ไม่มี ลุยมันวัยรุ่นลุยมัน ฆ่ามันฆ่ามัน อ้าว เออหือ โดน M60 กระจายเลยทุกคน อ้าช่วยด้วย ทำไมโหดร้ายกันเยี่ยงนี้ ไม่ ตาจ้อย งอยังเอา เฮ้ยลุกดิหมอบทำไมลุก เย็ดแค่เขาเหลือ4 คนน่ะ แม่ มันคือจะมาเทพแท้ เฮ้ยน่าโผล่หัวมาแล้วนั่นน่ะ หนาตรงหลังกอง ฮัลโหล นี่ตั้งชื่ออย่างเทพ อ้าวล้มแล้วนะครับเพื่อนเรา โอเค วงบีบ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว มันขึ้นบ้านแล้วไอทิศ ไอทิศ เอา โอ้ โดนหมอกบีบตายอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันกระโดดลงมาเดี๋ยวมันกระโดดลงมายิงมัน สวย พันยาดิเพื่อน โอ้โห หงายเงิบไปเลยกันทีเดียว อ๋อดูดาว อ๋อดูดาวเล่นอะไรดีอะ เล่นธรรมดาก่อนแล้วกัน เหมือนโหดอะไอเวน ปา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  ว่าปิดกั้นอะไรอยู่เนี่ย อ่ะปิดทางซาด กดไลค์กดแชร์ได้นะทุกคน เอาปิดทางซะเลยทีนี้ หลอนอะ ฆ่ามัน เอาแล้วมันหายไปไหนหมดวะ โย่วัยรุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ออกมาดิเพื่อนออกมาดิเพื่อน สวยงาม อ้าวใครล้มมาเสียงใครล้มมา ง้อชนะไปดิ ยังโหดอ่ะ อะไรดีอ่ะ อยากเล่นฟาร์มาร์อะ ฟาร์มาร์แล้วกัน ยินปืนก็ไม่มีเขา เอา ไอ้สัตว์วืด เอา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 ไอ้สัตว์ ลุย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  แสบตามากตอนนี้ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แตกครับผม หัวแตกไปเดี๋ยววัยรุ่น กำลังไปวัยรุ่น อ้าวอะไรอ่ะ ได้ยิงตัวเดียวเองอ่ะ ใช้ชุดนี้แหละ นี่นาย เราว่าเราจะชนะแล้วนะ งอเฮ้ย ขอขึ้นกุ้งหน่อย จังหวะนี้ครับลุยอย่างเดียวครับผม ฝั่งนู้นมันต้องอยู่ตรงไหนวะอยู่ทางนี้ใช่ไหม อ๋อกดไลค์กดแชร์ได้นะทุกคน เอ๊ะมาแล้ววะ เอ๊ะมาแล้ววะ ไหนอะ เฮ้ยมึงฆ่าเพื่อนเราเหรอ เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเพื่อน อ้าว อ่อยให้ไงเดี๋ยวมันจะชนะง่ายเกินไปไง เฮ้ยเพื่อนยิงมันดิ สวย งอ แจกไลค์แจกไลค์แจกไลค์ อ๋อเย็ดเค ชนะ โอเคครับผมทุกคนระบบเสียงเป็นไงเดี๋ยวฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็10 นาทีละ จะไม่ค่อยได้ตัดให้มันเป็นไฮไลท์เท่าไหร่นะทุกคน อยากให้ ลองเล่นเกมอะไรก็ว่าๆกันมานะ ก็ว่าๆนะ โอเคโอเคโอเคไปละทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย